สวัสดีครับ ผม นายกำพลวงแร่นะครับ นักธุรกิจของบริษัท รอยัลเนเจอร์ เน็ตเวิร์ค นะครับ จะมานำเสนอเกี่ยวกับสินค้าของผลิตภัณฑ์และแผนรายได้ที่จะทำให้เพื่อนๆมีเงินใช้กันตลอดไปนะครับ บริษัท รอยัลเนเจอร์ เน็ตเวิร์ค จำกัด เปิดเมื่อ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ แผนงานหลักก็คือประกอบธุรกิจแบบ ขายตรงนะครับ หรือว่าแบบเครือข่าย ทำได้ยุติธรรมนะครับ ผลิตภัณฑ์มีทั้งหมด สี่ หมวดใหญ่ๆด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านของสุขภาพ ด้านของความงาม เรื่องของเครื่องดื่ม และก็ด้านอาหารเสริมพืชนะครับ ของผลิตภัณฑ์เราก็จะเน้นเรื่องของคุณภาพแล้วก็ราคาที่เหมาะสมนะครับ นโยบายนะครับ เป็นครอบครัวทำงานอย่างมีความสุขและสนุกกับงาน ยึดมั่นกฎจรรยาบรรณ ความสำเร็จของคุณคือหน้าที่และความรับผิดชอบของเรานะครับ บริษัท รอยัลเนเจอร์ เน็ตเวิร์ค จำกัด สู่ความสำเร็จร่วมกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับพืชนะครับ ตัว เนเจอร์โกรว์ นาโนเอนไซม์ไคโตซานนะครับ ตัวนี้เป็นปุ๋ยน้ำนะครับ สูตรเข้มข้น หนึ่ง ขวดขนาด หนึ่ง ลิตรนะครับ พ่นได้ ห้าถึงแปด ไร่นะครับ ห้าถึงแปด ไร่นะครับ แล้วแต่เราจะปรับ แล้วแต่ความชำนาญการของคนในการปรับหัว พ่น หรือว่าความชำนาญการในการพ่นนะครับ ฉีดเพื่อบำรุงกระตุ้นการเจริญเติบโต ป้องกันโรค ป้องกันแมลงนะครับ ตัวนี้ สี่ร้อยแปดสิบ บาทครับ ราคาครับ คุณสมบัติทางกายภาพนะครับ เป็นของเหลวนะครับ เหนียวใส สีเขียว สภาพเป็นกรดนะครับ มี พี เอช ที่ สี่จุดสี่ นะครับ รสชาติเฉพาะตัวนะครับ มีรสเปรี้ยวเล็กน้อยนะครับ วัตถุดิบในการประกอบนะครับ มีเปลือกกุ้งชนิดพิเศษ ตัวนี้นำเข้าจากต่างประเทศเลยนะครับ แกนปลาหมึกกระดูกปูหลายชนิดรวมกันนะครับ เชื้อราเชื้อจุลินทรีย์ชนิดพิเศษ ก็คัดสรรมาจาก เป็นลิขสิทธิ์ของ Nature House เองนะครับ คัดสรรโดยเฉพาะนี่เป็นความลับของบริษัทนะครับ กรดอินทรีย์ต่างๆหลายชนิด สารอาหารเลี้ยงเชื้อนะครับ ในการเพาะเชื้อเลี้ยงเชื้อจุลินทรีย์ครับ เราต้องใช้สารอาหารนะครับ วัตถุดิบอินทรีย์อื่นๆ เพื่อการปรับปรุงคุณภาพและเพิ่มธาตุอาหารนะครับ ต่างๆที่พืชจำเป็นต้องใช้ ไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารเสริมนะครับ ก็เรามาดูเมื่อเราได้วัตถุดิบมาแล้ว ทำการหมักและก็ทำการผ่านกระบวนการต่างๆ เราก็จะได้สารอาหารที่พืชต้องการ ดังนี้นะครับ ธาตุอาหารหลักคือขาดไม่ได้เลยคือ NPK เป็นตัวหลักที่พืชต้องการมากที่สุดและก็เยอะที่สุดด้วยครับ ธาตุอาหารรองลงมาแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันนี้ก็ต้องการในปริมาณที่ พอสมควรนะครับ แต่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ธาตุอาหารเสริมพืชต้องการที่ในปริมาณที่เล็กน้อยแต่ว่าขาดไม่ได้สักตัวเลยนะครับ มีจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ หนึ่งล้านล้านตัวต่อหนึ่งซีซี ถือว่ามีความหนาแน่นของจุลินทรีย์ต่อ ปริมาณ ผลิตภัณฑ์เยอะมากเลยนะครับหนึ่งล้านล้านตัวต่อหนึ่งซีซีนะครับเอนไซม์เอนไซม์จะช่วยในกระบวนการทำงานของเนื้อเยื่อของพืชในกระบวนการต่างๆของพืชโปรตีนพืชต้องการเหมือนกันนะครับเป็นหน่วยที่ย่อยลงไปอีกนะครับไคโตซานไคโตซานช่วยในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นการป้องกันโรคป้องกันแมลงนะครับป้องกันแมลงเป็นสารเคลือบใบอีกทีหนึ่งนะครับ คุณสมบัติพิเศษของเนเจอร์โกรกระตุ้นการเจริญเติบโตทำให้พืชโตเร็วนะครับให้ผลผลิตเต็มที่สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตและฆ่าเชื้อราได้นะครับต่อต้านเชื้อราหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นไฟทอปเทล่าหรือว่าโรครากเน่าโคนเน่าเชื้อฟูซาเรียมเชื้อแอนแทรคโนสหรือว่าโรคกุ้งแห้งที่เกิดกับพริกนะครับที่เห็นกันบ่อยๆ โดย ตัวผลิตภัณฑ์เนเจอร์โกเองจะไปสร้างสารธรรมชาติเลียนแบบเชื้อรานะครับเพื่อกระตุ้นการเจริญเพื่อกระตุ้นการสร้างภูมิหรือว่าพูดง่ายๆคือคือการทำวัคซีน เหมือนเราทำวัคซีนกับพืชกับสัตว์กับคนนี่แหละเกิดการแตกรากฝอยนะครับพืชก็จะหากินอาหารได้ดีขึ้นนะครับเมื่อพืชมีรากฝอยเยอะมากขึ้นการเจริญเติบโตก็จะดีขึ้นต้านแมลงโดยสารไคโตซานนะครับตัวนี้ ผสมผสานกับเทคโนโลยี advance นะครับ Biofermentation ขั้นขั้นสูงนะครับพร้อมกับการคัดเลือกและพัฒนาพันธุ์จุลินทรีย์ให้เหมาะสมกับพืชเศรษฐกิจของไทยนะครับ อัตราการใช้และราคาเรามาดูอัตราการใช้และราคากันบ้างนะฮะอัตราส่วนเนเจอร์โกสี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรสี่สิบซีซีก็ประมาณที่สองฝานะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรก็หนึ่งถังนะครับใช้ไม่มากนะครับใช้น้อยๆนะครับแต่ได้ผลเห็นคุ้มค่านะครับ แช่เมล็ดพันธุ์หรือว่าท่อนพันธุ์ก่อนปลูกนะครับก็เราก็คำนวณน้ำดูว่าเราจะใช้เท่าไหร่ แล้วก็เอามาคำนวณในการเติม ตัวเนเจอร์โกเราลงไปนะครับแล้วแต่ท่อนพันธุ์เมล็ดพันธุ์เรามากน้อยขนาดแช่หนึ่งคืนหรือว่าสองคืนนะครับ ก็ช่วงต่อไปก็คือฉีดพ่นให้ชุ่มนะครับทั้งใบลำต้นโคนต้นไม่ว่าจะทุกๆหนึ่งเดือนนะครับฉีดพ่นไม่ว่าจะเป็นอ้อยยางพาราข้าวมันสำปะหลังก็ฉีดพ่นเพื่อบำรุงรักษากระตุ้นเร่งผลผลิตนะครับยางพาราเร่งน้ำยางนะครับขวดเล็กสามารถฉีดพ่นได้ หนึ่งถึงสอง ไร่นะครับ ขวดเล็กสองร้อยห้าสิบซีซีขวดใหญ่สามารถฉีดพ่นได้ สี่ถึงแปด ไร่เลยนะครับขวดเล็กราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับขวดสองร้อยห้าสิบซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทถ้าเป็นสมาชิกก็หนึ่งร้อยสิบบาทนะครับถูกลงสามสิบบาทประหยัดไปสามสิบบาทนะครับขวดใหญ่หนึ่งลิตร ราคาสี่ร้อยแปดสิบบาทเองนะครับเราขายไม่แพงเท่าไหร่นะฮะ ราคาสมาชิกอยู่ที่สามร้อยแปดสิบบาทถูกลงกว่า ราคาปลีกอยู่หนึ่งร้อยบาทนะครับถือว่าเป็น ราคาที่ถูกมากๆนะครับเมื่อเทียบกับสินค้าในท้องตลาดทั่วๆไปนะครับหนึ่งลิตรราคาสามร้อยแปดสิบบาทสามารถพ่นได้ถึง สี่ถึงห้า ไร่นะครับลองดูนะครับ หลักฐานและการสมัครสมาชิกนะครับเผื่อใครสมัครสมาชิกเพื่อซื้อสินค้า ในราคาสมาชิก หรือว่าต้องการสร้างรายได้พิเศษก็ลองดูนะครับสำเนาบัตรประชาชน สำเนาบัญชีธนาคาร อัตราค่าสมัคร สองร้อย บาทนะครับนี่สมัครครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดชีพไม่ต้องต่ออายุทุกๆหนึ่งปีนะครับ สมัครครั้งเดียวเลยครับ มีสิทธิ์ซื้อสินค้าของบริษัทในราคาสมาชิกได้ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าตัวอื่น หรือว่าเกี่ยวกับสินค้าเนเจอร์โกเองนะครับ มีสิทธิ์ได้รับผลประโยชน์ตามโครงสร้างของบริษัทนะครับ มาดูแผนการตลาดของบริษัทบ้างนะครับ ซื้อหรือขายสินค้าของบริษัทสะสมให้ครบ เจ็ดร้อยห้าสิบ พี วี ก็เราก็จะขึ้นตำแหน่งนะครับ อ่า เจ็ดร้อยห้าสิบ พี วี นี่ถ้าถ้าถ้าไล่เป็นสินค้าก็คือเอ่อเนเจอร์โกขวดใหญ่จำนวน ห้า ขวดเองนะครับ ไม่ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าคิดเป็นเงินก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ เราก็สามารถขึ้นตำแหน่งแล้วก็มีรายได้ได้นะครับ แนะนำสมาชิกท่านอื่นให้ใช้หรือสมัครสมาชิกนะครับ เราสามารถแนะนำคนได้ สอง คน หรือว่ามากกว่านั้นนะครับ สอง คนขึ้นไปนะครับ เราก็จะได้ค่าแนะนำส่วนตัว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี นะครับ ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์เนเจอร์โกขวดใหญ่เราก็จะได้ หกสิบ บาท ตัวนี้ตัวนี้พิเศษนะครับ เหมือนเราขายครั้งเดียวเราไล่ตลอด แม้ว่าสมาชิกท่านนั้นปีนี้หรือว่าครั้งนี้ครั้งหน้าไม่ได้มาใช้กับเรา แต่ก็ยังมีการเบิกสินค้าเราก็จะได้ เราก็จะได้ค่าแนะนำกับเขาตลอด คือเหมือนกับการขายครั้งเดียว แต่เราได้เปอร์เซ็นต์ในการขายตลอดอย่างนี้ไป ตลอดชีวิตที่เขายังใช้สินค้าอยู่นะครับ ก็ข้อต่อมาคือเมื่อเกิดคะแนน P หรือว่า พี วี ครบ เจ็ดร้อยห้าสิบ balance ซ้ายขวาไม่ว่าจะเป็น จากที่เราซื้อใช้เองขายเอง หรือว่าจากทีมงานเราใช้เมื่อคะแนนสะสมครบ เจ็ดร้อยห้าสิบ คะแนน มีซ้าย เจ็ดร้อยห้าสิบ ขวา เจ็ดร้อยห้าสิบ เราก็จะได้ สามร้อย บาททันทีนะครับ ไม่ว่าจะเกิดจากการเราซื้อสินค้าเอง เรานำสินค้าไปขาย หรือว่าทีมงานเราเบิกใช้สินค้า ทีมงานเราเบิกใช้ เราทีมงานเราแนะนำคน แล้วก็คนนั้น มีการเบิกใช้สินค้าเกิดคะแนนซ้ายขวาครบ เจ็ดร้อยห้าสิบ เราก็จะได้ สามร้อย บาททันทีนะครับ สูงสุด ห้า คู่ต่อวันนะครับ จ่ายไม่ไม่เกินนี้นะครับ ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย ต่อวันนะครับ มาดูรูปแบบการทำงานของทีมงานเราบ้าง ทีมงานของเราคือเน้นการขายปลีกนะครับ โดยทีมเรามีเทคนิคในการซื้อสินค้า ให้ต่ำกว่าราคาสมาชิกทั่วไปนะครับ เรามีเทคนิคนะครับ เมื่อท่านนำไปขายปลีก ท่านจะได้กำไรมากกว่าเอ่อเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับ จะได้กำไรเกือบครึ่งหนึ่งของ ราคาที่ซื้อมาแล้วกำไรครึ่งครึ่งต่อครึ่งเลยครับ เรามีเทคนิคพิเศษนะครับ ห้ามพลาด ตัวนี้ต้องคุยกันเป็นการส่วนตัวนะครับ สอง เน้นการสร้างเครือข่ายนะครับ โดยใช้รูปแบบทั้งออฟไลน์และออนไลน์ ออนไลน์ก็คือทำการสร้างเครือข่ายแบบออนไลน์ อาศัยเครื่องมือแค่ สอง ตัวเองไม่มากเท่าไหร่นะครับ มีตัว PhotoScape นะครับ Camtasia Studio แปด นะครับ ผสมผสานกับเครือข่ายโซเชียลเน็ตเวิร์กที่ทรงพลังและมีอำนาจที่สุด ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ พันทิปช่องทางการโพสต์ต่างๆนะครับ นี่คือการทำงานแบบออนไลน์นะครับทำงานอยู่ที่บ้านทำงานอยู่ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับ มาดูการทำงานแบบออฟไลน์บ้างนะครับ ก็มีการรูปแบบการ train งาน การอบรมกิจกรรมส่งเสริมการขายเป็นระยะ รูปแบบการบริการอื่นๆ การลงพื้นที่ การประชาสัมพันธ์ การโฆษณาทางสื่อวิทยุต่างๆ การแจกโบรชัวร์นี่คือ หรือว่าการคุยแบบตัวต่อตัวนี่เราก็เน้นเราก็ทำเหมือนกันนะครับ ถ้าใครสนใจสมัครสมาชิกนะครับได้แล้วครับสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ไม่แพงเท่าไหร่สองร้อยบาทนะครับ มีสิทธิ์ก็ใครที่สนใจซื้อสินค้าเพื่อใช้หรือว่าเพื่อทดลองใช้นะครับ ขวดใหญ่หนึ่งลิตรนะครับสี่ร้อยแปดสิบบาท ขวดเล็กขนาดทดลองสองร้อยห้าสิบบาท ถ้ายังไม่สมัครสมาชิกก็ซื้อในราคาขายปลีกทั่วไปก่อนก็ได้ครับ ที่ร้านสมายเดย์เกษตรภัณฑ์นะครับ หรือโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สอง เจ็ด ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง หรือเพจ เฟซบุ๊ก นะครับ ติดต่อ เฟซบุ๊ก ร้านสมายเดย์เกษตรภัณฑ์นะครับ ก็ทีนี้ผมก็ขอจบการ present เพลงนี้ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่ร้านสมายเดย์เกษตรภัณฑ์ขอบคุณครับ แล้วเจอกันที่ความสำเร็จนะครับ ขอบคุณครับผม